ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สระรูปหัวใจนะครับว่าเราขุดไปได้เยอะขนาดไหนแล้วนะครับ เอาพามาดู ด้านล่างกันบ้างนะครับ มีแมคโครอยู่ขุดอยู่ตรงนั้นอีกคันหนึ่งนะครับนะ น่าจะขุดโคกหนองนาเหมือนกันนะครับเนี่ย โคกหนองนาพอชอหรือเปล่านั่น นี่นะครับ เราขุดลงไปเม็ด ประมาณเม็ดกว่าๆครับ ขุดลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปหัวใจแล้วนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเจาะอีกชั้นหนึ่งครับ มันก็จะเป็นดินลูกรังนะครับขุดยากนิดหนึ่งนะครับ โอ้ โค้งโค้ง ถ้ามันมีที่ ทิ้งดินรอบนี่ วันเดียวก็เสร็จครับสระลูกนี้ สระนี้ก็ขนาดเกือบหนึ่งไร่นะครับ นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็น รูปหัวใจแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ขึ้นโดรนดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม ดูชั่วโมงเจ้า เอส เอ็ม นะครับว่าตอนนี้ ได้กี่ชั่วโมงแล้วครับ ก็จะมอมแมมหน่อยนะครับไม่ค่อยได้ มีเวลาล้างครับน้ำก็ไม่มีครับ ไปขุดตรงไหนก็ไม่มีน้ำออกกับเขาเลยครับ แห้งกริบครับเจอแต่พายุฝน น้ำมันก็อยู่ครึ่งถังครับวันนี้ก็ไม่หมดนะครับครึ่งถัง เนี่ยครับชั่วโมงก็ได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่จุดสี่ ชั่วโมงนะครับ ฮะนี้ก็เวลาบ่ายโมงสี่นาทีนะครับ รถดำก็จะเทดินใกล้ๆตรงนี้นะครับ เทดินแบบใกล้ๆนะครับไม่ได้วิ่งไกลนะครับ ก็เทียบเท่ากับงานปากโบนะครับ แค่เราขุดสระเป็นรูปหัวใจนะครับ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับตอนนี้ ก็ขุด ติดกับบ้านเลยนะครับ ลุยกันต่อเลยครับ นี่เราก็เวียงด้วย ขุดสายดำไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พันกว่าชั่วโมงแล้วครับ นี่ก็ยังไม่หลวมนะครับ ก็ยังไม่มี อาการ หลวม ก็ยังแน่นอยู่นะครับ ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ให้เอิร์ธสายจกด้วยนะครับ รถดำก็ถอยมาแล้วครับ เราใส่ประมาณสี่ตักนะพี่น้อง ใส่ดินประมาณสี่ตักนะครับ เพื่อไม่เป็นการทรมานรถดำจนเกินไปนะครับ ใส่ดินน้อยๆนะครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะได้เก็บงานนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะครับ สำหรับสระนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเก็บงาน สโลปเล็กน้อยครับ แล้วเราก็จะย้าย ไปลง ติดตัวอำเภอนะครับ ติดตัวอำเภอศรีขอนะครับ บ้านยางครับ เรายังไม่ออกไปที่อื่นนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตอำเภอศรีขออยู่นะครับ เพราะ ลูกค้าได้นัดเราไว้นานมากครับ <laughs> นัดมาเลื่อนมาหลายเดือนแล้วครับ เลื่อนมาสองเดือนแล้วครับ ก็ รู้สึกเกรงใจนะครับ ก็ ไหนๆก็มาใกล้ตรงนี้แล้วครับ ก็ไปทำให้ เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายไปอำเภอโนนนารายณ์กันต่อนะครับ ก็จากศรีขอไปโนนนารายณ์ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ถ้าฝนไม่มาเย็นนี้ดีมากเลยครับพี่น้อง ถ้าฝนไม่มาเย็นนี้นะครับ น่าจะโอเคเลยครับ ยกล้อครับ รถดำยกล้อ ฮะ โอ้ โอ้ มืดมากครับพี่น้อง ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ